สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Beam HO Scale คันนี้นะเป็น ISUZU FVM 300 นะ ผมก็เพิ่งทำการยกคลัตช์ลงมานะครับ ตัวรถคันนี้อาการเบื้องต้นของเขาคือ เข้าเกียร์ยากนะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะ สภาพเมื่อยกคลัตช์ลงมาแล้วเนี่ย สภาพของอุปกรณ์ชิ้นส่วนจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพามาดูเกียร์ก่อน อันนี้จะเป็นเกียร์ของรถเขานะครับ อันนี้จะเป็นเกียร์ ZF นะ อันนี้น่าจะเป็นเกียร์ ZF 9 Speed ต่อมานะครับ ตัวเกียร์ไม่น่ามีปัญหา อันนี้เป็นเกียร์ manual นะ เดี๋ยวจะพามาดู ชิ้นแรกนะครับ ชิ้นแรกอันเนี้ยจะเป็น flywheel ตัวนี้หรือว่าเรียกภาษาไทยว่าเป็นล้อช่วยแรงนะถ้าเกิดเราดูนะครับ มันย้อนแสงนะ ถ้าเราสังเกตดีๆ เห็นไหมครับ flywheel ร้าวหมดเลยนะ ก็คือผ่านการใช้งานอย่างหนักมานะครับ ถ้าเกิดเราดูนะ สังเกตตรงที่นิ้วผมชี้นะครับ พอดีมันย้อนแสงเนาะมันมองไม่ค่อยเห็น นะ ร้าวแบบนี้คิดว่าน่าจะได้เปลี่ยนทั้งชิ้นนะครับ เพราะว่ามันร้าวลงไปลึกเนาะถ้าเกิดร้าวไม่ลึกมากมันก็ยังพอจะปาดหน้าได้นะ แต่อย่างเงี้ยผมว่าต้องเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ต่อมาเรามาดูแผ่นคลัตช์ แผ่นคลัตช์ของเกียร์ ZF นะ ถ้าเกิดเราสังเกตดูแล้วเนี่ย สังเกตไหมครับ มันจะเป็นคลัตช์ก้อนนะ จะมีก้อนอยู่3ก้อนนะครับ1 2แล้วก็3คลัตช์ก้อนพวกเนี้ยมันจะคล้ายๆกับคลัตช์แต่ง นะ แต่อันนี้ก็คือจะใช้ร่วมกับเป็นคลัตช์แบบธรรมดาด้วยนะครับ สังเกตที่แผ่นคลัตช์แผ่นคลัตช์ก็สึกหรอทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวผมยกให้ดูนะ เห็นไหมครับ บางเชียบเลยนะ ไม่เหลือแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมา เรามาดูสปริงคลัตช์เห็นไหมครับ มันคลอนได้อย่างเงี้ย ก็คือมันหมดสภาพการใช้งานแล้วนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยนนะ เห็นไหมครับ ไม่มีเสียง ปกติถ้าเกิดเป็นแผ่นคลัตช์ใหม่อ่ะ มันจะไม่ต้อง มันจะแน่น มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เนี่ยก็แก๊กก็แก๊กนะ เห็นไหมครับเนี่ยเขย่าดู ไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ชิ้นต่อมาเรามาดู อันนี้คืออะไร หวีคลัตช์นะครับ หวีคลัตช์ก็คือเป็นตัวตัดต่อกำลังกับล้อช่วยแรงนะ สังเกตไหมครับ ตรงนี้ก็ร้าวนะ แต่อันนี้ไม่ลึก น่าจะปาดหน้าได้นะครับ แล้วก็ ตัวสปริงอะไรพวกนี้ นะ เบื้องต้นก็น่าจะเปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ ก็ต้องรอเสนอราคากันต่อไปนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ พามาดูรถของจริงกันบ้างนะครับ หลังจากดูโมเดลกันมาหลายคลิปแล้วนะ โอเคครับผม สวัสดีครับ